สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของน้ำมัน ทุกคนคงจะรู้จักน้ำมันกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องมีกันอยู่ในครัวเรือน ใช้ในการประกอบอาหารเช่น ทอด ผัด เอ้ย ไม่ใช่ละ และเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของน้ำมัน น้ำมันเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ และมีค่ามากเป็นอันดับต้นๆของโลก น้ำมันยังเป็นเชื้อเพลิงและเป็นวัตถุดิบสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งสร้างเงินมหาศาลให้แต่ละประเทศ และทำให้เศรษฐกิจโลกเติบโต จะสังเกตได้ว่าประเทศใดที่มีน้ำมันมากจะมีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจ และเป็นประเทศอภิมหาเศรษฐีโลก และหัวข้อที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือ สิบ อันดับประเทศที่มีน้ำมันมากที่สุดในโลกจะมีประเทศใดกันบ้างเราไปดูกันเลย สิบ ลิเบีย มีปริมาณน้ำมันอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านบาร์เรล เก้า สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกามีปริมาณน้ำมันสำรองเป็นอันดับ เก้า ของโลก แต่กลับเป็นผู้ผลิตน้ำมันอันดับหนึ่งของโลกด้วยปริมาณ สิบห้าจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวัน นั่นเป็นเพราะว่ามีการใช้เทคโนโลยีช่วยในการขุดน้ำมันแบบใหม่ และมีแหล่งผลิตน้ำมันขนาดใหญ่ภายในประเทศอีกมากมาย ส่วนปริมาณน้ำมันก็อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาร์เรล แปด สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นประเทศที่ร่ำรวยจากการส่งออกน้ำมันจนกลายเป็นประเทศที่เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยรายได้จากการส่งออกน้ำมันคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า จี ดี พี ส่วนปริมาณน้ำมันอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาร์เรล เจ็ด คูเวต คูเวตมีฐานะทางเศรษฐกิจดีและร่ำรวยจากการส่งออกน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ คูเวตมีปริมาณน้ำมันอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาร์เรล หก รัสเซีย รัสเซียมีปริมาณน้ำมันอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันสองร้อย ล้านบาร์เรล ห้า อิรัก เศรษฐกิจของอิรักพึ่งพาการส่งออกน้ำมันดิบเป็นหลัก โดยคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประเทศ มีปริมาณน้ำมันอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านบาร์เรล สี่ อิหร่าน มีปริมาณน้ำมันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านบาร์เรล สาม แคนาดา น้ำมันดิบถือเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของแคนาดา ส่วนปริมาณน้ำมันของแคนาดาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาร์เรล สอง ซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับสองของโลก ที่สร้างรายได้จากการส่งออกน้ำมันมากที่สุด มีปริมาณน้ำมันอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาร์เรล และก็ได้เดินทางมาถึงกับอันดับที่หนึ่ง หนึ่ง เวเนซุเอลา มีปริมาณน้ำมันอยู่ที่ สามแสนสามพันสามร้อย ล้านบาร์เรล และเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ กับ สิบ อันดับประเทศที่มีน้ำมันมากที่สุดในโลก และถ้าคลิปนี้มีเนื้อหาผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย และคลิปหน้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเรา สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ